จริงๆวันนี้มีเรื่องที่จะฝากไปถึงท่านนายกรัฐมนตรี หลายประเด็น เพราะว่า ในช่วง หลายสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น การเมืองไทยและก็สถานการณ์ของบ้านเมืองมีปัญหาหลายเรื่อง แล้วมีวิกฤตที่ท่านนายกรัฐมนตรียังไม่ได้ตอบคำถามกับประชาชนให้มีความชัดเจน ผมตั้งคำถามถึงท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้ 8 คำถามนะครับ แล้วก็อยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ ใส่ใจกับคำถามของผม แล้วท่านได้กรุณาตอบให้ชัดเจน เป็นคำถามที่ ไม่ได้มีอคติทางการเมือง แล้วก็เป็นเรื่อง ของผลประโยชน์ของประชาชนทั้งสิ้น คำถามที่ 1 เรื่องของสถานการณ์ น้ำท่วม คำถามที่อยากถามไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีก็คือว่า รัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรีนั้น ได้ใช้เงิน ไปแล้วอย่างน้อย 120,000 ล้าน ในการ ป้องกันแก้ไข และบรรเทาผลกระทบจากอุทกภัยในปี 2554 เป็นต้นมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยในวันนี้ สถานการณ์น้ำท่วม เกิดขึ้นรุนแรง แทบจะไม่แตกต่างกับปี 2554 แต่หลายคนที่อยู่ในเมืองหลวงคือกรุงเทพมหานครอาจจะไม่รู้สึก เพราะมันไม่ได้ท่วมที่กรุงเทพ แต่ถ้าไปถามพี่น้องที่ฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วหรือพื้นที่ทางฝั่งตะวันออก ก็จะได้รับคำตอบว่าเขาได้รับปัญหาอุทกภัยไม่ต่างกับพื้นที่ลุ่มภาคกลางเมื่อปี 2554 เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราอย่าหลงภาพว่าสถานการณ์อุทกภัยไม่เกิดนะครับ มันเกิดเท่ากันเพียงแต่มันไปเกิดอีกมุมหนึ่งของประเทศ วันนี้ สถานการณ์น้ำท่วมเกิดขึ้น 42 จังหวัดของประเทศไทย มีครัวเรือนตามที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานนะครับ ประมาณ 1,50,000 ครัวเรือนได้รับผลกระทบ ประชากร 3 ล้านคน ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกับ ปีที่ผ่านมา คำถามที่อยากกราบเรียนถึงท่านนายกคือว่า 120,000 ล้านท่านเอาไปทำอะไรครับ แล้วถ้าท่านมีฝีมือแบบนี้บริหารแบบนี้อีก 350,000 ล้าน พวกกระผม จะไว้วางใจว่าท่านจะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับประเทศและประชาชนได้อย่างไร หรือว่าท่านเพียงต้องการเงินกู้ เพื่อไปตกลงกับผู้รับเหมา แต่ผลสัมฤทธิ์ของงานหรือประสิทธิภาพประสิทธิผลของการป้องกันอุทกภัยนั้นเป็นเป้าหมายรอง นั่นเป็นคำถามที่1ครับ คำถามที่2คือสถานการณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมถามท่านนายกสั้นๆเลยครับ ท่านเดินหน้าเจรจากับ BRN ทำไม ในขณะที่สถานการณ์นั้นยังรุนแรงต่อเนื่อง และไม่ได้มีการส่งสัญญาณถึงเหตุการณ์ที่จะเบาบางลงเลย ประชาชนทหารผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตรายวัน เกิดเหตุระเบิดทั่วทุกหัวระแหง ใน3จังหวัดและ4อำเภอของสงขลา คำถามสั้นๆครับ ท่านเดินหน้าเจรจากับ BRN โดยเอาประชาชนคนไทยเป็นตัวประกันเพื่ออะไร ท่านมีวัตถุประสงค์แอบแฝงอะไรหรือไม่ครับท่านนายก ในเมื่อเจรจาแล้วไม่มีทิศทางที่ดีขึ้น BRN ไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ความรุนแรงได้ เราเดินหน้าเจรจากับกลุ่ม BRN ไปเพื่ออะไร คำถามนี้ท่านนายกควรจะตอบกับประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องทางภาคใต้ ประการที่3ครับ เรื่องกรณีการขึ้นราคาแก๊ส LPG คำถามที่ผมอยากจะถามไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีก็คือว่า ประเทศไทยนั้นสามารถผลิตแก๊สบริสุทธิ์จากอ่าวไทย ปริมาณเพียงพอต่อการบริโภคในครัวเรือน ซึ่งหมายความว่าเราสามารถผลิตแก๊สของตัวเองให้กับประชาชนในประเทศได้ใช้ราคาถูก เหตุใดท่านนายกในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ จึงตัดสินใจกระชากราคาแก๊สหุงต้มซึ่งเป็นทรัพยากรของแผ่นดินไทย ทำไมคนไทยต้องใช้ในราคาแพง ทำไมเราต้องใช้แก๊สหุงต้มราคาเดียวกับตลาดโลก ทั้งๆที่เราต้องผลิตได้เอง และทำไมท่านนายกถึงตระบัดสัตย์กับประชาชนในวันที่ท่านสัญญาว่าจะกระชากค่าครองชีพลงมาให้กับพี่น้องคนไทย นั่นเป็นคำถามที่3ครับ คำถามที่4ครับ สถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศ โดยเฉพาะตัวเลขการส่งออก ปี 2555 คุณกิติรัตน์ ณ ระนอง ไว้ลายหรือโกหกสีขาวกับประชาชนว่าการส่งออกของประเทศจะขยายตัวได้ไม่ต่ำกว่า15%ในปี 2555 ปี 2556 ท่านประเมินต้นปีประมาณ9%วันนี้ครับ ตัวเลขการส่งออกของประเทศไทย ถูกประเมินจากหลายสำนักว่าจะอยู่ประมาณ2% เท่านั้นในปี 2556 คำถามถึงท่านนายกรัฐมนตรีคือว่าท่านปล่อยให้คนของท่านโกหกประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง แล้วท่านปล่อยให้สถานการณ์การส่งออกของประเทศย่ำแย่ลงขนาดนี้ได้อย่างไร คำถามที่5ครับ เรื่องของโครงการจำนำข้าว โครงการจำนำข้าวนั้นถูกประเมิน และถูกวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่าย ว่าเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้มีการทุจริตคอร์รัปชันทุกขั้นตอนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ เหตุใดท่านนายกรัฐมนตรี ถึงไม่เคยเอาจริงเอาจัง กับการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน เหตุใดท่านนายกรัฐมนตรีถึงไม่สนับสนุน ข้าราชการตรงฉินอย่างคุณสุภาปิยจิตติที่เปิดเผยตัวเลขการขาดทุน ไม่ต่ำกว่าปีละ 200,000 ล้าน จากโครงการจำนำข้าว ทำไมท่านนายกรัฐมนตรีไม่ป้องกันและแก้ไขโครงการนี้ แต่ยังปล่อยให้โครงการนี้เดินหน้าไป เหมือนกับจงใจทำลายพี่น้องชาวนาและประเทศไทย ผมไม่เข้าใจครับ ในเมื่อทุกอย่างมันชัดเจน ขนาดนี้ท่านนายกปล่อยให้สถานการณ์มันบานปลาย เหมือนกับท่านนายกจงใจรู้เห็นเป็นใจให้มีการทุจริตคอร์รัปชันและจงใจให้ประเทศนั้นเสียหายจากโครงการจำนำข้าว รวมทั้งเมื่อวานนี้ครับ ที่มีการรายงานว่าประเทศจีนนั้นซื้อข้าว จากประเทศไทย1ล้านตันโดยจะซื้อ5ปีนะครับก็คือปีละ 200,000 ตัน ผมกราบเรียนย้ำกับพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่ง ว่าการเซ็นสัญญาซื้อข้าวครั้งนี้ไม่ใช่การเจรจาระหว่างรัฐต่อรัฐนะครับ เป็นการซื้อระหว่างเอกชน และผู้ที่ขายข้าวให้กับจีนคือสมาคมข้าวไทยเป็นเอกชนไม่ใช่รัฐบาล ดังนั้นสิ่งที่คุณนิวัฒน์ธำรงเคยพูด ว่าจะมีการซื้อข้าว2ล้านตัน จากรัฐบาลจีนและจะมีการลงนามนั้น ขณะนี้ผ่านมา1เดือนแล้ว ก็ไม่มีการลงนามจริง ผมจึงถือว่าเป็นคำโกหกของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในการระบุว่ารัฐบาลไทยสามารถขายข้าวได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีปล่อยให้มันเกิดขึ้นในแผ่นดินไทยได้อย่างไร ประการที่6ครับ6ใช่ไหมครับ ประการที่6เรื่องของ การดูแลพี่น้องประชาชนที่ไม่เท่าเทียมกัน ท่านนายกรัฐมนตรีนั้น ไม่ให้ความใส่ใจ กับปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ โดยเฉพาะเรื่องของยางพารา ท่านนายกรัฐมนตรีใช้อำนาจใช้กฎหมายในการจัดการกับการชุมนุมของพี่น้องชาวสวนยาง ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชหรือพื้นที่อื่นๆท่านนายกรัฐมนตรีไม่ ประกันราคาหรือจำนำรับจำนำยางพาราในลักษณะเดียวกับที่ท่านทำกับข้าว ทำไมท่านถึงมีสองมาตรฐานในการดูแลประชาชน หรือเป็นเพราะว่า จังหวัดทางภาคใต้นั้น ไม่ใช่ฐานเสียงของพรรคเพื่อไทย ไม่ใช่ฐานเสียงของท่านนายกรัฐมนตรี ท่านจึงไม่ดูแลและไม่ปกป้องเหมือนกับพี่ชายของท่านที่เคยพูดว่าใครไม่เลือก หรือ ใครได้เลือกพรรคเพื่อไทยจะดูแลก่อนใครไม่เลือกจะดูแลทีหลัง นี่เป็นสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นสืบทอดมาจากสิ่งที่คุณทักษิณเคยพูดไว้ใช่หรือไม่นี่คือคำถามครับ แล้วก็เหลืออีก2คำถามครับและเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดในสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้ คำถามที่7คือคำถามของม็อบทางการเมืองในขณะนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์เมื่อวาน ว่าการชุมนุมของกลุ่มใดก็แล้วแต่ ขอความกรุณาอย่าทำความเดือดร้อนอย่ากีดขวางการจราจร ผมถามท่านนายกรัฐมนตรีจริงๆครับ ว่า ม็อบที่จะสามารถกีดขวางการจราจรได้ มีม็อบเดียวคือม็อบเสื้อแดงที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั่งอยู่กลางสี่แยกราชประสงค์เมื่อปี 2553 ใช่หรือไม่ครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเท่านั้นที่จะสามารถกระทำการผิดกฎหมายได้ในประเทศไทยใช่หรือไม่ครับ หรือว่าท่านนายกเป็นตัวแทน ของการฝ่าฝืนกฎหมาย แต่กับผู้อื่นนั้น ท่านนายก กลับปิดกั้นการใช้สิทธิ์ตามขอบเขตของกฎหมาย คำถามถึงท่านนายกรัฐมนตรีก็คือว่าการชุมนุมปี 2553 ศาลแพ่งมีคำวินิจฉัยว่าเป็นการชุมนุม ที่ขัดต่อกฎหมาย และไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ ท่านนายกก็ยังอยู่ในม็อบเสื้อแดง แต่วันนี้การชุมนุมของพี่น้องที่สี่แยกอุรุพงษ์นั้น ยังไม่มีใครบอกว่าเป็นการชุมนุมที่ขัดต่อกฎหมายหรือไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ ท่านนายกกลับใช้พรบความมั่นคงและพูดจาข่มขู่ กลุ่มประชาชนกลุ่มนี้อยู่โดยตลอดเวลา มีความพยายามพูดถึงขนาด ใส่ร้าย มีความพยายามพูดถึงขนาดว่าม็อบกลุ่มนี้จะไปยึดทำเนียบรัฐบาลจึงต้องประกาศพรบมั่นคงและต้องคงไว้ ทำไมท่านนายกถึงผิดกฎหมายได้คนเดียวล่ะครับ ทำไมท่านนายกถึงมีอภิสิทธิ์กว่าพี่น้องประชาชนกลุ่มกปท.หรือกลุ่มอื่นๆ ท่านนายกพูดว่า ม็อบควรจะให้เกียรติ ประเทศ รักษาหน้าตาของประเทศโดยเฉพาะในขณะที่มีผู้นำ อย่างนายกรัฐมนตรีของประเทศจีนมาเยือน ท่านนายกครับ วันนี้ท่านมีผู้นำประเทศท่านประเทศเดียวครับ แต่เมื่อปี 2552 พวกกระผมมี 16 ประเทศ นายกรัฐมนตรีจีนเป็นหนึ่งใน 16 ประเทศที่มา ที่ประเทศไทย ม็อบคนเสื้อแดงของท่านนายกไปปิดโรงแรมดุสิตธานีที่พัทยาจนนายกรัฐมนตรีจีนไม่สามารถเดินทางมาที่โรงแรม รอยัลคลิฟพัทยา นายกรัฐมนตรีจีนญี่ปุ่นเกาหลีไม่สามารถเดินทางเข้าที่ประชุมได้ นายกอาเซียนอีก10ประเทศติดอยู่ในรอยัลคลิฟ พัทยา ทำไมท่านไม่รักษาหน้าตาของประเทศ หรือว่าหน้าตาของประเทศมันจะมีเฉพาะเวลาที่พวกท่านเป็นรัฐบาล เวลาที่พวกกระผมเป็นรัฐบาล ศักดิ์ศรีและหน้าตาของประเทศมันไม่ได้อยู่ในสายตาของพวกท่าน นายกจีนคนเดียวครับ วันนี้ท่านอ้อนวอนท่านใช้กำลังกับประชาชนพวกผมมี16ชาติ16ผู้นำท่านทำการประชุมอาเซียนซัมมิต ล่มสลายพังทลายคามือม็อบคนเสื้อแดงทำไมครับท่านนายกทำไมพวกท่านทำได้แล้วคนอื่นทำไม่ได้คำถามถึงท่านนายกรัฐมนตรีอย่างจริงใจครับ และคำถามสุดท้าย ซึ่งเป็นคำถามที่ผมคิดว่า ผู้หญิงทั้งประเทศ สุภาพสตรีทั้งประเทศ จะ smart หรือไม่ smart lady อยากจะถามถึงท่านนายกครับ ผมอยากจะยกภาพนี้ให้พี่น้องสื่อมวลชนได้เห็นอีกครั้งหนึ่ง ผมไม่ทราบบังเอิญหรือเปล่านะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ยืนอยู่ หน้าม็อบกปท.ขัดขวางไม่ให้มีการส่งน้ำส่งข้าว ไปให้กับประชาชน บังเอิญมีลักษณะเดียวกับหน้าตาคล้ายกับ ผู้บังคับบัญชาม็อบที่ท่านนายกรัฐมนตรีมีความใกล้ชิดและมอบหมายให้ดูแลเป็นพิเศษ ผมเห็นแล้วสะเทือนใจครับ ศักดิ์ศรีของท่านนายกนั้น ท่านเดินผ่านในขณะที่ตำรวจ ทั้งกองร้อยกองพัน นั่งลงให้ความเคารพท่าน แต่กับสุภาพสตรีคนไทยคนหนึ่งต้องนั่งลงเคารพตำรวจที่ลุกขึ้นยืนหัวเราะล่า นี่แหละครับ ที่ท่านบอกว่า โปรดให้เกียรติสุภาพสตรี นี่แหละครับที่ท่านบอกว่าโปรดให้เกียรติเพศแม่ นี่คือสิ่งที่ท่านทำกับ คนที่เขาก็เป็นสุภาพสตรี คนที่เขาก็มีเพศเดียวกับท่าน คำถามที่อยากถามไปอีกท่านนายกรัฐมนตรีก็คือว่า ศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิง มันอยู่ที่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับ ถ้าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นแค่ประชาชนคนธรรมดา เป็นแค่ผู้เข้าร่วมชุมนุม เขาไม่มีศักดิ์ศรี เขาไม่สมควรได้รับการดูแล ไม่สมควรได้รับความเคารพจากใคร และไม่สมควรแม้แต่จะมีข้าวรับประทานใช่หรือไม่ครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมอยากกราบเรียนถึงท่านนายกรัฐมนตรีจริงๆว่ามันเป็นความเจ็บช้ำ ของพี่น้องประชาชนของสุภาพสตรี อีกหลายล้านคนในประเทศนี้ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นสั่งให้ตำรวจ ผู้ชายอกสามศอก รังแกผู้หญิงครับ นี่คือภาพที่ท่านนายกภูมิใจใช่ไหมครับ ว่าเรากำลังจะมี smart lady ในประเทศไทย นี่คือสิ่งที่ผมอยากกราบเรียนฝากท่านนายกและเป็นคำถามที่ผมหวังว่า คงไม่ยากเกินกว่าที่จะต้อง ใช้ปัญญาในการตอบพวกผมมาก เป็นเรื่องของจิตวิญญาณ เป็นเรื่องของความรับผิดชอบ เป็นเรื่องของความบริสุทธิ์ใจที่จะดูแลประชาชนอย่างเท่าเทียมกัน แต่ถ้าท่านนายกไม่ตอบท่านนายกปฏิเสธที่จะให้ความเห็น พวกผมก็ต้องย้ำอีกครั้ง ว่าขณะนี้ท่านก็เป็นนายกรัฐมนตรีของเฉพาะกลุ่มคนเสื้อแดง ของเฉพาะนปช. ท่านไม่ใช่นายกรัฐมนตรี ของคนไทยทั้งประเทศอีกต่อไปผมฝากกราบเรียนท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรไว้ตรงนี้ครับขอบคุณครับหมดแล้วครับ
ที่ขอนิดนึงเรื่อง
ครับ เอาได้ เรื่องอะไร
ท่าทีของ
ครับ
รัฐบาลต่อการชุมนุม
ครับ
ที่ออกมาพูดถึงกล่าวหา หลายๆเรื่อง
คือผมคิดว่า รัฐบาลอาจจะ วิตกกังวลนะครับ เพราะคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องม็อบเนี่ย ก็ดูแล้วจะเป็นผู้ที่รู้เรื่องม็อบดี นะครับคนอย่างสุพร อัฏฐาวงศ์ซึ่ง เป็นคนที่คงจะรู้ว่าการจัดการม็อบเนี่ย ถ้าใช้วิชามารแล้วมันสามารถจะไปไกลได้ถึงการ มีระเบิด มันสามารถจะไปไกลได้ถึงการเผาห้างสรรพสินค้า มันสามารถจะไปไกลได้ถึงการยิงจรวดถล่มวัดพระแก้ว พวกคนพวกนี้ก็คงตระหนก ว่าจะคนอื่นจะมีพฤติกรรมเหมือนกัน ก็เลยพยายามกล่าวหาพยายามจะพูดจาดักหน้า ในขณะที่ผมก็ต้องเรียนว่ามาตรฐานของคนไทยไม่เท่ากันนะครับและโดยเฉพาะมาตรฐานคนไทยทั่วไปกับมาตรฐานของกลุ่มคนเสื้อแดงแกนนำคนเหล่านี้ไม่เหมือนกัน ไม่มีใครคิดจะทำร้ายประเทศได้เหมือนที่กลุ่มคนเสื้อแดงหรือแกนนำคนเสื้อแดงเคยทำมาก่อน จึงจะเรียนว่าอย่าไปวิตกและพยายามใช้กฎหมายที่รุนแรงเกินกว่าเหตุ ผมเชื่อว่าม็อบกลุ่มนี้ไม่มีชายชุดดำไม่มีระเบิดเพลิงไม่มี M67 ไม่มี M79 นะครับเพราะฉะนั้น การที่ท่านมากล่าวหาอย่างนี้เนี่ย เป็นการเอาพฤติกรรมของตัวเองเป็นมาตรฐาน และผมคิดว่า พี่น้องคนไทยส่วนใหญ่ที่ออกมาครั้งนี้ออกมาด้วยใจบริสุทธิ์ออกมาจากด้วยใจที่รักชาติและอยากจะแสดงออกถึงจุดยืนถึงความอัดอั้นถึงความ ไม่พอใจรัฐบาลที่มีการบริหารทั้งเรื่องการทุจริตเรื่องการเลือกปฏิบัติ และก็การที่ท่านนายกรัฐมนตรีนั้น ได้แสดงออกในหลายครั้งว่ามี2มาตรฐานในการดูแลประชาชน เพราะฉะนั้นก็อย่าให้ประเด็นอย่างนี้ไปสั่งสม ทำให้ความอึดอั้นตันใจมันจะยิ่งโตขึ้นโตขึ้นและสุดท้ายถ้ามันระเบิดมันจะระเบิดแรงกว่าเดิมก็ฝากรัฐบาลไว้ครับ